โอเคนะครับอยู่กับผมเองนะครับไอไม่ตึงเมื่อผมฝึกเล่นมูล็อกครั้งแรกจะเป็นยังไง มาดูกันนะครับว่าผมจะเป็นยังไง skill อะไรไม่รู้นะทุกคนมันวิ่งเร็วแต่ผม วิ่งเร็วมาก เล่นยังไงทุกคนมันเล่นยังไง ผมเล่นไม่เป็นช่วยบอกผมหน่อย ผมเล่นไม่เป็น มันอาจจะแหลกๆนะครับเพราะว่า เครื่องผมไม่ไหวนะครับ นายนะครับ มานะครับลูกนี้ผมยิงเข้าหรือเปล่าผมไม่รู้ มา ยิงไปเลยยิงซะเต็มข้อไม่เข้าได้ไงอะ อะไรอันบอลอยู่ไหนอ๋ออยู่ขาผม มาเดี๋ยวผมจะ ยิง จนคานทุกคน ยิงอะไรอะ รับได้ไงก่อน ตัวเล็กขนาดนั้นแต่แม่งโกสูงขนาดนั้น รับได้ไงก่อนรับได้ไงก่อน และไม่มีใครแย่งกับผมเลยเพราะว่าผมเข้าเซิร์ฟวีนะ น่าจะไม่มีใครแย่งนะ เดี๋ยวผมก็ต้อง ไปจังหวะนี้ครับผมจะกด skill 2 skill 2มันวิ่งเร็วมากผมยังไม่กดแล้วกัน เดี๋ยวค่อยกดนะ มาแล้วทุกคน เฮ้ย อะไรอะสีม่วง ผมกดดูดิ เฮ้ย น่าจะเป็นไอ้ที่ผมกดสุ่มอะไรนี่แหละ มันผมได้ปีศาจ เฮ้ย skill 2โอ้โห โคตรเร็ว โอเคนะครับผมเข้าไปลูกหนึ่งนะครับ แล้วมาดูนะครับว่าลูกที่สองผมจะเข้าหรือเปล่า ผมน่าจะมี skill วิ่งเร็วครับทุกคน มาลูกฟรีคิก เอาจริงไม่ไปเข้าไหม ไม่เข้าเอาบอลไปนอน เวลาน่าจะไม่ทันนะทุกคนโอเค เวลาไม่ทันนะครับ จบกันแค่นี้นะครับ นี่ผมชิงแชมป์คน นี่ผมชิงแชมป์ ชิงแชมป์จริงหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ผมอยู่ในเซิร์ฟวีนานี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ผมแค่ฝึกเล่น Blue Lock เฉยๆแต่ผมไม่ได้เล่นจริงจังนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ผมไม่ได้เล่นบ่อยนะ Blue Lock อะ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า